โอเคครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเลยครับวันนี้อยู่กับผม MOSTZA Caster นะครับวันนี้เราจะมาอยู่ Hunger Game นะฮะมาเข้าเลย จบเข้าได้แบบสบายๆผมใช้สายคลาสสิก เอส จี วี พี ได้ครับ เข้าใจจะเริ่มพอดี เอากล่องนั้นแล้วกัน ผมปิดไม่ให้เห็นนะ ข้อความอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอหมูก็เลยอย่างแรก ไม่เอาอะไรมากปุ๊บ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 โอเคเฮ้ยปุ๊บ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 เปลี่ยนชุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จอยู่ตรงนี้สองคนเลยเหรอ ดีจัง จะฆ่าทั้งคู่แม่งมันไม่ดู มันไม่ดู มันไม่ดูเลย มันไม่ดูเลยว่ามันนั่นอะทำอะไร ไม่ดูเลย เค้กมา ขวานมา สเต็กจบ ไป เห็นอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้ วิ่งหนีไปไหนละไปไปให้ใกล้สุดเลยแล้วกันหนีไปแล้ว โอเค โอเค เจอละ นี่ปรับต้องปรับ render distance ให้สุดไม่งั้นหายาก โอเคฆ่าแม่งฆ่าแม่ง จบ จบ โอเค ไป ต่อฮึบอันไหนมั่ง ว่าง จบปึ๊บหนึ่งสี่สี่ห้าแมปใหญ่เกิน ไม่ชอบสักสามเกมก็น่าจะพอละเป็นสายนี้ไม่น่ายากคลาสสิก เอส จี วี พี บวกไม่ยากเข้าแบบสบายๆ มีชุดเกราะโซ่พร้อมขวานหรือดาบเหล็กนั่นเอง ขวานเพชรหรือดาบเหล็กนั่นแหละรีบเริ่มสิเกียจเละรอแต่ว่าสกินนี่มากทำไมอยากใส่บ้าคุม ประเด็นเอาผ้าคลุมใส่กับ skin ตัวเองก็ได้แต่ขี้เกียจไปมัวมานั่งดู เมื่อกี้เท สามสิบวิเอ้ยอะไรวะทับ ที ซี เพื่อ ทับ ที ซี ไม่เอาวะกูไม่อยากอยู่ทีมนี้ ที ซี ทีมไหนก็ช่างแม่งไป โอเคโอเค อยู่ตรงกลางนี่แหละค่อยขวาด อู้เสื้อเหล็ก อะไรอะไร อะไรมึงอะไรอะไรฮะอะไรเรียบร้อยกวาดไปหนึ่งฮึบ อย่ามาอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งสีน้ำเงินอย่ามายุ่ง แดกแม่งฆ่าแม่งฆ่าแม่งเฮ้ยจุ๊บเรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง เฮ้ยน้อยนี่ แม่งสายวาร์ปนี่กว่า teleporter เฮ้ย บ้าเอ้ย แม่งเจอคุณสาย teleport อีก ฮึบ แม่ง teleport ไปอีกกูจบแน่ ถามยากละ โอ้โหบ้าเอ้ย โอเคปะ go go เฮ้ยจบ ครับ แบบใหม่ใช่อันนี้แบบใหม่จำได้ เคยเล่นไปแล้วสองครั้ง สีเขียวอ่ะดูจากประสิทธิภาพ อืมอาจจะแพ้ อืมสีแดง อืม เปลี่ยนทีมดีกว่า ไม่แน่ไปอาจจะมีคนดีในสีเขียวมาเพิ่ม เราจะไม่ทรยศต่อทีมเราไม่เปลี่ยนละ มามา เข้ามากันให้เต็มเว้ย เดี๋ยวค่าเรียบแน่คราวนี้ รอบที่แล้วแม่งฟาวไปหน่อย ทีนี้พอเรนเดอร์ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวแม่งเกิดอาการแหลกอีกฝนก็ตก นี่เหมือนกินยาสปีด แต่มันก็ไกลเกินไปถ้าเหมือนกินยาสปีดนะ ประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้ เร็วๆ ตัดไปดีกว่า โอเคมาละ ไป พออยู่จุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคโอเคโอเคปังขนมปังขนมปังขนมปังโอเค เปลี่ยน เปลี่ยนชุด โอเค ต่อไปก็หาคนฆ่า ไอ้ที่มันไปกันนี้ <gasps> เสื้อเพชร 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 ของกู ของกู เสื้อเพชร ของกู เสื้อเพชรมึงต้องตาย ตายวันนี้แหละไอ้เสื้อเพชร ขอคนแรกแล้วกัน รู้ไหมเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีอ่ะ ได้ ได้ตายคนแรกนะ เป็นเด็กดีเนี่ย เออ เป็นเด็กดีจังเลย ก็เอามาให้พี่เถอะ มา ไอ้สีน้ำ ไอ้สีน้ำเงิน มึง มึงจะมาฆ่าเพื่อนกูเหรอ ไปตาย ไปตาย มาฆ่าเพื่อนกู เฮ้ย แม่งมึงทำเพื่อนกูเหรอ มึงทำเพื่อนกูเหรอ มึงทำเพื่อนกูเหรอ ฮะ ดับไป กูเข้ามาโดนอย่างนี้ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกเลย บอกเลยว่าตาย ตาย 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 กูมาหาเรื่องใส่ตัวทำไม กูมาหาเรื่องใส่ตัวทำไมวะ โอ้โห ฆ่าให้หมดแม่งแหละ ตอนนี้กูไม่เหลือ กูไม่เหลือให้ กูไม่เหลือ ฆ่าแม่งให้หมด เหลือไว้ไหมแค่พวกเศษเขา พวกเศษขยะ ตายไปเถอะ ใครบอกว่าอินาโล ทำไมกูบอกว่าอินาโล โหดเกินนะ ไม่ใช่หรอก มันไม่แปลว่าโหดเกิน แม่งสีเขียวแม่งเยอะสุดละ ขอสเต็กดีกว่า แดก โอเค ครับ ดาบเหล็ก โอเคถึงเวลาปรับเรนเดอร์แทนสูงสุดละ ไป ฆ่ากันต่อ เมื่อกี้ชนะได้ไง What แบบอยากถามตัวเองว่า what the freaking แม่งเอิมกูชนะได้ไงสี่คนกูมาหนึ่งคนกูแดกเรียบ แต่ก็เกือบตายใช้เล่นนั้นน่ะไปเสี่ยงนั้นน่ะแม่ ไม่คุ้มแต่ถ้า แต่ถ้าเก่งก็ไปลุยเลยลุยเดี่ยวแม่ง หนึ่งต่อสี่ มาอยู่ไหนวะไอ้พวก กากูให้สองรุมหนึ่งเลยก็ได้ ถ้าคิดว่าชนะได้นะ ขอหมวกเหล็กได้ไหม อืมกูต้องการหมวกเหล็ก ไม่งั้นกูมีที เปิดแม่งเปิดแม่ง เฮ้ย ตกไปทีนึงนี่เป็นเรื่อง ฮึบ ไม่หมวกเหล็กเชี่ย เฮ้ยเฮ้ย แล้วแม่งเพื่อนกูจะขึ้นไงอ่ะ มึงก็หาวิธีขึ้นเอาเองแล้วกันนะ อุ้ยโอ้โหกูกูกูเกือบกูเกือบ แม่งไปตรงกลางบอกว่าวะ แม่งกูไปบุกตรงกลางก็ได้ เออหมวกทอง ให้ได้อย่างนี้ เออ โอเค ต่อไปแม่งก็เก็บเก็บเก็บไม่ไม่อันนี้กูต้องเอาไว้ โอ้ย โอเค กูไม่ควรเก็บอาหาร อาหารกูต้องแดก โอเค มาเกมที่สามเดี๋ยวกูจะเป็นพระเอก จบเกมนี้พอนะฮะ ขี้เกียจเล่นต่อ อืมกูเจอหนึ่งคนละ กระตุกสัตว์ แค่นี้ดีกว่า เออ ตอนบุกจะได้ไม่กระตุก อู้ดาบเพชรเลย จุ๊บอือหือ โอ้โห โอ้โห อย่ามาเก่ง อย่ามาเก่ง เก่งแต่ดาบก็ไม่ใช่ว่าจะ ชนะเสมอไปนะ ไอ้น้อง ไอ้น้อง ตายไปดิ เอาดาบมา เฮ้ย ไอ้พวกเก่งแต่ดาบเอ้ย ไม่ใช่ตอนกูออกเผลอมีตัวมาสอยหลังนะ เชี่ยเลยอย่างนั้น โอเค อืม คิดจะเก่งอ่ะ ฝันไปเถอะว่าจะชนะ เกมนี้กูคือพระเอก อย่าหวังเลยว่าพวกแกจะชนะ เพราะเกมนี้พระเอกคือกู โอ้ย เฮ้ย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 อย่างแรง อย่างแรง เอานี้ อันนี้พวกนี้เก็บ เก็บ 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 นี่ โอเค จี จี ดับเบิลยู พี ความจริงกูให้ใช้เจ้านี่ก็ได้ คิวได้กี่ตัวไม่รู้อะ รู้แต่ว่าตอนนี้นี่แบบ โหดสัตว์รัสเซียสายคิวละ ไปเจอเพื่อนอยู่ตรงกลางไปหา ไปดูดีกว่า แล้วก็ไปคับดาบเหล็กมาเพิ่มแหละ ไหนเราก็ได้สายคลาสสิก เอฟ ที พี พี เราไม่ควรใช้ดาบเพชร ยกเว้นจะเป็นสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเกินไป ประมาณเอาเค้กมาให้กูก่อน ประมาณว่าสถานการณ์ที่กูจำเป็นต้องกินเค้กหรือไม่กูตกลาวา อะไรแบบนั้น นั่นคือเขาเรียกว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆ การจริงกินพายไปก็ได้ ไม่เปลืองด้วย ช่างมัน เฮ้ย ออกไม่ได้อีก เป็นได้รีซิสแทนไกลกึ่งเนี่ย โอ้กากาก สบายสบาย ไม่ต้องมายุ่งเลยเพื่อน ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง เดี๋ยวกูจัดการเอง เดี๋ยวกูจัดการเอง เดี๋ยวกูจัดการเองจบ จีจี นี่แหละ กูคือพระเอกในเกมสุดท้าย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ หรือกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไปละ